หอมหอมพี่น้อง พี่น้องนี่ โอ้ยว่ะมันอีหลี
ป้าโคตรแซ่บเลยแซ่บไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสันติ official นะครับพี่น้องมื้อนี้มาครับ
อันนี้แม่เขียวส้มตำนะจ้า
แม่เขียวส้มตำบ้านแพงครับพี่น้องแม่เขียวมื้อนี้เฮามารีวิวกินอาหารนำกันอีกแล้วมื้อนี้แม่เขียวเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่ว่าเฮามากินหยังครับมื้อนี้
จ้า วันนี้มันมีปูกี้ด้วยจ้าวันนี้ปูกี้
ปูกีหรือว่าย่างปู
ย่างปู
ครับ
กับน้ำจิ้มแซ่บๆจ้าจ้า
เฮาย่างเตาถ่านเนาะ
จ้าย่างเตาถ่าน
ครับมื้อนี้เฮาก็มีบักทั่วเด้อพี่น้องบักทั่วแล้วก็ผักอิหยังครับนี่ผักกาด
ผักกาดหยอผักกาดขาว
ผักกาดขาวแล้วก็อิหยังครับนี่เขาเอิ้นนี่
ผักชีลาวจ้ะ
ผักซีลาวเด้อพี่น้องนี่ มันสิออกรสชาติขิวหอมๆจักหน่อย
จ้า
ครับแล้วก็
อันมีกะหล่ำ
กะหล่ำแล้วก็แตงเด้อพี่น้องเด้อเป็นผักพื้นบ้านของบ้านแพงพี่น้องมื้อนี้บ่เว้าหลายพี่น้องสิกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเพราะว่า
จ้า
ผมติดตามช่องเลื่อนบ้านแพง Channel
เว้ยมื้อนั้นเพิ่นกินอีปูกับลูกชายเพิ่น
เพิ่นกินเป็นตาแซ่บคักก็เลยว่า
เนาะ
มื้อนี้ก็เลยบอกว่าให้เพิ่น หาปูให้แหน่สิมากินปูให้พี่ให้น้องเบิ่งคือกันเนาะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนายบาส
แม่นจ้า
แล้วก็เลื่อนบ้านแพง Channel ที่ได้จัด
จ้า
เมนูถาดอยู่ต่อหน้าครับให้สันติ official ได้กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งขอบคุณเลื่อนบ้านแพง Channel ด้วยครับเด้อเอา
ขอบคุณค่ะ
กินกินครับกินเอา
เด้อบัดนี้
แม่เขียว
จ้า
แม่เขียวกินเขาบ่ให้เอากระดองออกเขาจิ้มทั้งหมดเลยนี่
เอาแต่
แม่นครับ
ป้าด
เอาจิ้มเลยทั้งตัวเลยแม่น
ว่าสั่นแต่เอาลองเบิ่งกันนะ
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆแม่นครับแม่นนั่นแหละนั่นแหละยำทั้งหมดเลยนั่นแหละแซ่บพี่น้อง
ตัวน้อยๆเห็นบ่ มันก็กรอบดีแฮะบัดนี้
กรอบบ่
จังแซ่บ
มันเป็นปูอันนี้ไหมครับแม่เขียวมันเป็นปูไอ้เพิ่นเพิ่งหาได้เพิ่นไปไต่มาเมื่อคืนนี่ครับนี่
ไปแต่อยู่ไสนอนนี่ฮะ
ไต่ในทงหน้าเพราะว่าไอ้
บ่
เห็นพี่น้องเพิ่นว่าได้หลายหลายเป็นตุ้งคุยเลยเมื่อคืนเนี่ย
เพิ่นเลยไปไต่แต่บัดนี้ เสียงหย่ำไม่แต่แซ่บให้เนาะพุ่นน่ะ
หอมแซ่บ
เอาอีกเบิ่งกันน่ะ เอาลงเบิ่งโลดเนาะ
ครับ มะเขือของแท้เลย หอมหอมพี่น้อง
น้ำจิ้มก็แซ่บอะ
แซ่บบ่น้ำจิ้มในบาทดิ
บ่
เพิ่นจบการเฮ็ดอาหารโดยตรงเลยครับ จบการทำอาหารโดยตรงเลยในบาทนี่ พี่น้องนี่ โอ้ยว่ะมันอีหลี
ป้าโคตรแซ่บเลยแซ่บไปเลย น้ำจิ้มไหมสุดยอด บ่เคยกินน้ำจิ้มแซ่บจังซี่เด้อแซ่บอีหลีน้ำจิ้ม ผักพันอีปูด้วยจ้ะผักพันอีปู
อืม
มึงแน่พุ่น
มะเขือนะ ก็แซ่บครับมะเขือ
หอม
มากินน้ำกันนะครับพี่น้องแซ่บแซ่บครับ
หอมผักชี
พี่น้องครับ ฝากช่องแม่เขียวด้วยนะครับเด้อ เร็วๆนี่แหละครับเพิ่นสิเปิดช่อง ให้กับ หลานสาวหน่อยน้องพ่อเนาะ
จ้ะ
เพิ่นตั้งชื่อช่องไว้แล้วครับช่องหยังครับช่องคลอดบ่
ช่อง
<laughs> ตั้งชื่อช่องว่า
น้องพลอย
น้องพลอยบ้านแพง Channel
จ้ะ
นะครับง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวเร็วๆนี่แหละครับให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจติดตามเพิ่นนะครับเด้อ ยายและหลานทำช่อง YouTube เกี่ยวกับอาหารการกินนะครับเนาะ
จ้ะ
ฝากติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้อย่าพากดติดตามเด้อกดติดตามสันติ official ก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดช่องพี่น้อง
<laughs> งามได้เปิดบนเด้อจะมากดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้ะ
ครับ แม่เขียวแซ่บบ่แม่เขียวโอ้แม่เขียวของแท้กินทั้งกระดองเลยเนาะ
แซ่บจ้ะแซ่บ กินทั้งกระดองเลย
ครับปูธรรมชาติอุ้ยแม่เขียวกินเป็นตาแซ่บให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกนะแม่เขียว
เอาเด้อ
ของแท้พี่น้องเบิ่งเสียงเราหย่ำปวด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  เห็นแม่เขียวกินยำใดก็เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะแม่เขียวเนาะ
แม่นจ้า
หากินได้ง่ายนะครับช่วงนี้ เพิ่นไปหาไต่ปูง่ายๆพี่น้อง ปูหลายเพิ่นขายโลละ40 บาทเพิ่นนะ
มัน
ของแท้อีหลีพี่น้อง มันอีหลีพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ได้กินเสียใจครับ เบิ่งช่างภาพขึ้นน้ำลายแหละพี่น้อง ท่านผู้ชมมาเด้อครับกินน้ำกันเด้อ มันเขียว เอา ชอบมั้ย
ขออนุญาตผักที่ห่อจะบาทนี่เด้อ
ครับ
อย่าปลาคำใหญ่เด้อพี่น้อง คำมาใหญ่ดอกคำนี่คำน้อยๆ
แม่เขียว กินแต่แซ่บครับ
แซ่บให้หอม
ครับครับครับเอา แม่เขียวนัวแห้งแม่เขียวพักนี่ไปจะได้ครับเคลื่อนพักยังนั่นเนี่ย
หอมผักชีลาวหอม
ผักชีเรา
แม่น
อ้อมกับแซ่บเนาะ
ว่ามีปู ถือกันคัก หอมบ่
หอม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
หอม
มาเด้อครับพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
กินคำใดก็เสียบคำนั้น
ครับแม่เขียว กินข้าวแรงมาหรือบ่นี่มาท่านได้กินบ่ รอกินปูเนาะ
ห่างท้องมากินปูไปบอกอย่าเอิ้นมากินปี้เนาะ ก็มาตัวจันให้ซะตัว
น้ำจิ้มมันก็แซ่บแซ่บในบาท
ยาอย่างเดียวบ่มีน้ำซ่าเนาะ ว่าสิไปจัดหนักกับผัวแนวกับบ่แม่นซะหั่นนี่มันบ่มีน้ำซ่ามาจัดท้องจักหน่อยเนาะ ถั่วกระกวบดีให้
กินอิ่มแรงเหรอเนาะ
เดี๋ยวออกมาหยัง หอมเมื่อปัง
มันตัวใหญ่ทางเชี่ยวบ่แหลกพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เสียงหย่ำไหม ทะ
แซ่บเนาะ
ลุจอเลยนั่นพี่น้องกลืนน้ำลายน้ำละ พี่น้องไปหากินเด้อปูถือครับแล้วปูธรรมชาติมีฤดูกาลละครั้งนั่นว่าครับ
แม่นปีละเที่ย
ปูธรรมชาติว่าแม่นปูเลี้ยงเลยพี่น้องปูหน้ามันแสบมันหอม
คันบ่แม่นยามมันบ่มันเด้อ
แม่นครับ จอดเลยพี่น้องเห็นบ่
บักทั่วก็กรอบกรอบ ผักชีก็หอม เนาะ
ปูก็หอม
บัวก็หอมทั้งมันยำมาได้แตกปวดออก
แซ่บหลายพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหิวน้ำบ่ หิวอยู่เพิ่นวะ
หิวก็มาเด้อ
เพิ่นว่ามาเอื้อนหยังตอนจังซี่เพิ่นอยู่คนละหม่องเพิ่นมากินน้ำบ่ได้ดอกเพิ่นนะ
บ่อยากมาเด้อ
อดใจไว้เด้อพี่น้องเด้อครับ ตื่นเช้ามาบอกพี่น้องโลดเพิ่นได้มีปูเอามาขายเด้อว่าสิ ไปย่างเด้อพี่น้องเด้อ มันหอมย่างมันหอม
มีใจกับน้ำมาอยู่หลังโรงเรียน บ้านแพง อยู่บ้านเรือนท่าแนว
เรื่องมันแพง Channel
เรือนบ้านแพงชาแนล มีใจก็มาเด้อจ้านำมากิน บัดนี้อีปู่สิห่อผักชีเด้อ ติดปากติดคอเบิดเลยล่ะ เบิ่งหม่องมันงามเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มกระเทียมให้เนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งนั่นก็แซ่บครับ
นี่ มาจ้ามา
กินไหม บาดได้ก็จะแซ่บเนาะ
กินบ่แซ่บจะมากินกินต้องกินให้มันแซ่บด้วย เพิ่นจังสิอยากนำเฮา
แม่นครับ อุ้ยแม่เขียวสิเบิดอีหลีตัวนี้เฮา ไปจำเข้าไป เป็นตาแข็งแรงเฮากินผักซุมื้อเนาะ
เนาะ
ครับเฮ็ดรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นถามเข้ามา เฮาอิ่มพร้อม ได้สุขภาพพร้อมแม่นบ่ครับ
มา
น้ำจิ้มก็จนสิเบิดแก้ว
น้ำจิ้มก็เฮ็ดหน่อยคือ
พี่น้อง แม่มคักๆนะครับเด้อ มันแสบนัว
กรอบพร้อม เอา กัดไป แซ่บบ่บัดนี้ สุดยอด ไปบอกอยากกินอ่างเนาะมื้อนั้นเนาะจัดซะเลย
มาครับ
แม่กับลูกเพิ่นก็ป้อนกันดีดีดอก
เนาะ
เฮาก็บ่ป้อนกันเด้เนาะ
ป้อนกันตาหัก ไม่เคี้ยวอ้าปากนี่สิป้อนกันสิป้อนกันนี่ <laughs> เดี๋ยวขันป้อนเดี๋ยวรอให้
โอ้ย ผู้เฒ่าป้อนกันมันสิเป็นตาฮักคือยังงั้นแม่กับลูกป้อนกันบ่ล่ะหึ
บ่ครับ
เนาะ
เฒ่าผู้เดียวผมว่าท่านเฒ่า
<laughs> ว่าซั่นบ่
<laughs> ครับ เฒ่าผู้เดียวตัวโอ้ย
มาเด้อพี่น้อง เพิ่นละว่าเฒ่าผู้เดียวพะนะมันบ่เฒ่าซ้ำนี้เด้มันสิมีอีกไปนาอยู่เฒ่านั่น
กินบาดได้กระแสบพี่น้องเอ้ย
มันเฒ่าบ่แล้ว มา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  โอ้ยเบิ่งนี่ก่อน แซ่บ
แซ่บเนาะไม่เขียวเนาะ
แซ่บ
เอาไม่เขียวตัวใหญ่อะ
เห็นว่ากินแซ่บกินนัวเอาแต่ตัวใหญ่มาให้กันเนาะ
ตัวใหญ่ โอ้ยปูจนเบิดถาดเนาะ จนเบิดถาดไหมแซ่บอีหลีไหม นัวไหมอีหลีพี่น้อง เบิดเริ่ม
ขันตัวใหญ่จะเอาดองออกได้บ่น่ะ มันใหญ่โพด
เบิดตัวนึง เสียงยำนะ ของแท้แท้
มาแซ่บ ผักกินกัน
พี่น้อง แซ่บครับ แม่เขียวแซ่บปะครับ
แซ่บ
แซ่บ บอกพี่บอกน้องนะว่าสิเปิดช่อง YouTube ประมาณมื้อใด เดือนหน้าบ่
ประมาณเดือนหน้าจ้ะ
ประมาณเดือนหน้าเนาะ
จ้ะ
ครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ช่วงนี้ก็ถือว่า ซ้อมไปก่อนเนาะนะครับต้องบอกว่าเพิ่นกินแต่แซ่บอีหลีครับแล้วก็เพิ่นตั้งใจว่า เพิ่นอยากเปิดช่อง YouTube เนาะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ
จ้ะ
คิดไว้ก่อนแต่ว่าฮอดมือสิปรับเป็นจังไดก็เดี๋ยวค่อยบอกพี่บอกน้องเนาะ
จ้ะ
ช่อง พลอยบ้านแพง Channel
จ้ะ
ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้กินปูจีปูแซ่บๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่เขียวนะครับเด้อที่เพิ่นเลิกงาน
จ้ะ จ้า
ก็โทรหาเพิ่นแล้วว่าแม่เขียวเลิกงานแล้วมากินปูเป็นหมู่บอดในเด้อเพิ่นก็ว่าจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ก็ต้องฝากพี่ฝากน้องนะครับกดติดตามรับชม ช่อง YouTube สันติ Official เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีหยังกะคอมเมนต์
จ้า จ้า
มาใต้คลิปนะครับเพื่อให้กำลังใจเนาะเพื่อให้สันติ
จ้า
Official เนี่ยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เฮาต้องกล่าวลาพี่น้องเลยคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บ